แม่ มาเอาน้องมึงหนีแม่
นี่ใครเนี่ย ผู้ติดตามใหม่ นานา CHT TH Thailand
อันนี้
ตาม
ไหน
ไหนดูสิ แท็บ เฮ้คันนี้ คุณ
ไม่เอามีดมาเอามีดมา
อย่าบอกนะว่า เขาคือผู้ชายสแตนแต่ไม่ใช่ เขาไม่ใช่คือผู้ชายสแตน รู้จักคนนี้ ช่องนี้และช่องผม ไป อ่ะ ถือว่าเป็นโปรโมท EP 2 กดติดตามไม่ด้วยล่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าเหมืองทองคำนี้
สั้นๆแต่ได้ใจความ ใจความว่าอะไรวะ